แฮชแท็ก Gym and Swim พุ่งอันดับหนึ่งหลังหนึ่งในสมาชิกวง Gym and Swim นะครับศิลปินในค่ายพายน้ำมิวสิกนะครับได้แสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสมและมีบางส่วนพาดพิงไปถึงเรื่องเพศสภาพส่งผลให้แฟนคลับของบิลกินและพีพีเกิดความไม่สบายใจจนแฮชแท็กแบน Gym and Swim พุ่งติดอันดับหนึ่งใน Twitter นะครับผมล่าสุดวันเดียวกันครับค่ายพายน้ำมิวสิกนะครับได้ออกแถลงการระบุว่าแถลงการขอโทษจากกรณีที่หนึ่งในสมาชิกวง Gym and Swim ได้คอมเมนต์เนื้อหาเกี่ยวกับศิลปิน พีพีและบิลกินจนทำให้เกิดความเสียหายนั้นพายน้ำมิวสิกผู้ดูแลวง Gym and Swim ขอแสดงความเสียใจต่อการกระทำที่ขาดวิจารณญาณและขออภัยอย่างสูงต่อทั้ง พีพีและบิลกินรวมถึงแฟนคลับมาณที่นี้โดยทางค่ายจะดำเนินการพักงานวง Gym and Swim เป็นเวลา หก เดือนส่วนสมาชิกวงที่คอมเมนต์ไม่เหมาะสมนั้นให้พักงานอย่างไม่มีกำหนด ทั้งนี้ค่ายต้องขออภัยศิลปิน พีพีและบิลกินและแฟนคลับอีกครั้งที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเราจะพยายามอย่างเต็มที่ในการดูแลศิลปินเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกนี่นะครับก็คือแถลงการนะครับต่อมาเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเติร์กมิกิต้าสมาชิกวง Gym and Swim นะครับโพสต์แถลงผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าขออนุญาตแถลงครับผมเติร์กจากวง Gym and Swim ก่อนอื่นเลยต้องแจ้งว่าความเห็นที่เป็นประเด็นทุกประเด็นในขณะนี้เป็นความคิดเห็นของผมแต่เพียงผู้เดียวมิใช่ฉันทมติหรือความคิดเห็นใดของสมาชิกวง Gym and Swim ท่านอื่นๆประเด็นการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมในโพสต์หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับบิลกินและพีพีผมขอยอมรับว่าถ้อยคำดังกล่าวเป็นถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมและขออภัยในการใช้คำดังกล่าวซึ่งผมขอน้อมรับคำติและขออภัยผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านในประเด็นนี้เป็นอย่างสูงครับก็ได้โพสต์ยาวเหยียดนะครับจากนั้นนะครับได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตระบุว่าเรื่องนี้ไปไกลมากๆแล้วจนได้มีการขุดทวิตเก่าๆเมื่อสิบปีที่แล้วของผมที่มีถ้อยคำที่ผมเองก็อยากลืมมันไปด้วยซ้ำครับเพราะกลับมาอ่านตอนนี้มันน่ารังเกียจมากๆเพราะในอดีตผมขอยอมรับเลยว่าผมเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีคนหนึ่งที่เคยมีความคิดเหยียดเพศและความคิดที่คึกคะนองตามวัยเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของผมจุดหนึ่งซึ่งกว่าผมจะได้รู้ซึ้งถึงการใช้ตรรกะความคิดและการให้เกียรติเพื่อนมนุษย์แบบที่ควรจะเป็นก็หลังจากที่ผ่านการเรียนรู้ตลอดสิบปีที่ผ่านมาทุกทวิตที่ทุกท่านรีทวิตกลับมาทำให้ผมเจ็บปวดทุกครั้งที่เห็นความคิดตัวเองในตอนนั้นผมรู้สึกผิดในทุกทวิตที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ใช่ครับผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันผมแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วแต่ในอนาคตผมจะต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ให้ได้ครับนี่นะครับทางเจ้าของเรื่องนะครับออกมาโพสต์ขอโทษนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับดังมากๆนะครับในโลกทวิตเตอร์นะครับผมโดย แฮชแท็ก แบน Gym and Swim นะครับมีคนรีทวิตไปกว่า สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ทวิตแล้วครับผมนี่นะครับก็คือบางส่วนบางตอนในทวิตเตอร์นะครับซึ่งบอกว่า ค่อนข้างเดือดนะครับถ้าชอบบิวกิ้นพีพีต้องชอบนุกปายด้วยนะส่วนผมไม่ชอบทั้งคู่ในฐานะคนทำงานไม่ขอเรียกว่าศิลปินแน่ๆไม่ได้อคติเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ใดๆบ่นเฉยๆนะจะฟงจะไฟก็ว่ามาง่ำๆไปโคเชล่าต่อเลยดิคุณภาพเดียวกันเลยนี่นุกปายเวอร์ชันมีการศึกษาเหรอวะเบากูขี้เกียจช็อตในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งของ gymandswim นี่เห็นใจสมาชิกที่เหลือทุกคนและก็รู้ว่าการกระทำของเติร์กมันปัจเจกแต่จะไปแยกแยะได้ยังไงอะ เราสนับสนุนคนอย่างเติร์กให้มีที่ยืนต่อไปไม่ได้แต่คำขอโทษที่กวงโบมันไม่พอและผลงานของเติร์กก็คือผลงานวงเราจะสนับสนุนวงต่อไปได้ไงงานทุกงานมีคุณค่าค่ามากค่าน้อยก็อยู่ที่ว่าใครจะด่าดังไม่ดังส่วนหนึ่งมาจากผลงานที่ทำดังเพราะคนให้ค่าเห็นคุณค่าในงานที่ทำงานดีแต่ไม่ดังก็มีถมไปแค่รอเวลาที่จะถูกค้นพบงานดีน้อยหน่อยแต่ดังมากก็มีให้เห็นดีไม่ดังดังไม่ดังปล่อยให้คนเสพเป็นคนตัดสินเถอะแฮชแท็กแบน gymandswim เห็นหลายคนไม่อยากเอาความดังมาวัดคุณภาพแต่พวกที่อีโก้จัดคิดว่าตัวเองมีคุณภาพมากกว่าพอเห็นคนอื่นได้ดีมึงมีสิทธิ์อะไรมาแปะป้ายว่าเขาไม่คุณภาพล่ะงั้นเอางี้ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพเพลงดังก็คือเพลงดังเพลงไม่ดังก็คือเพลงไม่ดังจบไหมแฟร์ๆส่วนตัวเคยฟังน้องแฮชแท็กบิวกิ้นร้องสดครั้งหนึ่งบอกเลยว่าร้องเพราะมากการคุมเสียงและสมาธิดีมากขนาดว่าระบบเสียงในห้างไม่เอื้อเลยน้องคือศิลปินที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะเราควรมีเสรีภาพในการแสดงความเห็นแต่ต้องมีความเคารพในความหลากหลายทางเพศรสนิยมและความชอบส่วนบุคคลที่แตกต่างกันไปเป็นนุกปายแล้วทำไมเหรอคะมารยาทเขาดีอีกอย่างที่ เอฟ ซี เขารักกันเพราะน้องเอาคำดูถูกคำด่ามาพัฒนาตัวเองอยากรู้ลองไปฟังเพลงรักหน้าตาวานที่น้องร้องครั้งแรกแล้วมาฟังเพลงรักคำเดียวที่รู้เพลงล่าสุดดูนะจะได้รู้ว่าน้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นบอกเลยว่าในทวิตเตอร์โลกทวิตเตอร์นี่เดือดมากๆนะครับรวมถึงมีคนนะครับไปขุดทวิตเก่าๆขึ้นมาอีกพี่ก็จะสรุปเรื่องราวนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับก็คือสมาชิกวง gymandswim นะครับบางคนนะครับไม่ใช่ทั้งวงนะครับได้คอมเมนต์พาดพิงถึงบิวกิ้นพีพีจนทำให้เกิดแฮชแท็กแบน gymandswim ในโลกทวิตเตอร์พุ่งอันดับหนึ่งหลังเกิดเหตุทางต้นสังกัดนะครับพรายน้ำมิวสิกก็ได้ออกแถลงการขออภัยอย่างสูงต่อพีพีและบิวกิ้นรวมถึงแฟนคลับและดำเนินการพักงานวงเป็นเวลาหกเดือนส่วนสมาชิกวงที่คอมเมนต์ไม่เหมาะสมนั้นให้พักงานอย่างไม่มีกำหนดส่วนนักร้องนำของวงก็ประกาศลาออกแล้วแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับประเด็นชาวเน็ตยังไปตามขุดทวิตเก่าๆขุดไปขุดมาจนพบว่ามีการโพสต์ไม่ให้เกียรติและเหมือนเป็นการดูถูกเหยียดหยามเชิงลบกับคนอื่นๆมากมายทั้งผู้หญิงดารานักร้องศิลปินทั้งไทยและต่างประเทศอีกมากมายโดยชาวเน็ตก็รวบรวมผู้ที่ถูกพาดพิงมีเยอะแยะมากมายนะครับตามที่เราได้เล่าไปแล้วนะครับผมและยังพูดถึง แอล จี บี ที คิว และผู้หญิงในเชิงไม่สร้างสรรค์จะโพสต์จะทวิตอะไรไปในโลกทวิตเตอร์นะครับมันอยู่ไปตลอดนะระวังด้วยนะครับมันมีพรบคอมพิวเตอร์นะครับผมสำหรับเรื่องราว ดราม่าแบนวง gymandswim นี้นะครับ คุณมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Social What อ่ะลาคุณไปด้วยเพลงนี้นะครับ ก็มันคิดถึงเธอ อยากบอกกับเธอเอาไว้ <laughs> สมาชิกวงพาดพิงบิลกินพีพี
บิวกินไม่ใช่บิวกิน ที่อ่านชื่อเขาผิดอ่ะ
เอาภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
เขาเขียนภาษาไทยข่าวอะ
ค่ายลงโทษแล้วหลังแฮชแท็กแบน gymandswim พุ่งอันดับหนึ่งสมาชิกวงพาดพิงบิลกินแอนด์พีพี
บิวกิน
gymandswim นะครับ ศิลปินค่ายพาราเนมพาริเนม
ไหน
ปาริเนม P A I
พายน้ำ พายน้ำมิวสิก
พาริเนม
อันนี้แนว
อ่ะ
วงเดียวกับมาร์เก็ตเทียปนินเต็มบ้านพวกนี้ไง
อ๋อ มัสเกสเทีย
มัสเก็ตเทีย
อ่า มัสเกเทีย ปารินัมมิวสิก
พายน้ำ
โอเค หนึ่งในสมาชิกวงดนตรี gymandswim นะครับ ศิลปินในค่ายพราย พารินัม โอ้โหอ่านยังไงพารินัม